สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชม FC ทางบ้านทุกๆ ท่านนะคะ มื้อนี้เนาะค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้กะป้าต๋อยกับมาวินเนาะค่ะเนาะ กะมาอยู่ที่ศาลดอนปู่ตาค่ะ มาอยู่ที่ศาลดอนปู่ตาเนาะค่ะ ซึ่งศาลดอนปู่ตาป้าต๋อยบ่ได้มาโดนแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม งวดนี้วันที่ 1 สิงหา พ.ศ. 2568 มาตามต่อขอโชคลาภเนาะค่ะ กับศาลดอนปู่ตาค่ะ มื้อนี้ก็เงียบเงียบท่านผู้ชม มาฮอดมาถึงแล้ว แต่ว่าเงียบก็ได้ยินคือจั่งเสียงหมาเห่า ได้ยินแต่เสียงนกเนาะค่ะเนาะ กลางค่ำกลางคืนก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ มาขอโชคขอลาภกับศาลดอนปู่ตา เพื่อไปฝากไปต้อน FC ทางบ้านเนาะค่ะ กะสำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องก็มาถ่ายเพื่อเป็นแนวทาง เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ค่ะ กะอย่าลืมเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับป้าต๋อยคนมีเซ้นท์ มาวิน Channel พร้อมกับทีมงานทุกๆ ท่านเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ไปเนาะค่ะ เดี๋ยวเข้าไปสำรวจด้านในกัน
ก็มาอยู่ที่ในช่องของมาวิน
กับศาลดอนปู่ตาไปค่ะ ค่ะ ไปเนาะค่ะ เดี๋ยวสำรวจรอบๆ ก่อน นี่เนาะค่ะ มาวินกำลังเปิดกล่องอยู่ด้านนี้เนาะค่ะเนาะ วันนี้ก็เอารถพ่วงซาเล้งมานะคะ ทะเบียนรถนะคะ
ซึ่งสถานที่แห่งนี้ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับคุณผู้ชม ศักดิ์สิทธิ์มากๆ เลย
ทะเบียนรถนะคะ 213
เตรียมของไปสักการะกราบไหว้ขอโชคลาภ
ค่ะ
นำปู่เพิ่นเนาะครับ
เนาะค่ะท่านผู้ชม แต่ว่ามาฮอดมาถึงมื้อนี้ก็รู้สึกว่าสะอาดแป้นแปน แต่ว่าท่านผู้ชม ขนคิงลุกนะ ขนลุกเลยนะคะ เฮ้ย ขนแขนลุกเลย นี่เนาะค่ะ แปนค่ะท่านผู้ชม คือจั่งชาวบ้านเพิ่นมาปัดกวาด เนี่ย เพิ่นมาทำความสะอาดแท้เลยท่านผู้ชม ปกติหน้านี้เนาะค่ะ ใบไม้ใบไหลก็โล่นเต็ม อุ๊ย โอ้ย ตกใจหมด ฮะ ตกใจแม่นอิหยังขาวๆ อยู่หั่น โอ้ย ท่านผู้ชมเอ้ย ข้อยก็ตกใจ แท้ๆถุงยางเนาะค่ะ ตกใจถุงยาง นึกว่ามันอีหยังมานั่งอยู่หันอยู่ข้างต้นไม้ท่านผู้ชม โอ้ยข่อยเห็นกันหลอนเลย ข่อยนึกว่ามันอีหยังนั่งอยู่ข้างต้นไม้เบิ่งดู ขนคิงลุกเลย
ถุงยาง
แท้ๆถุงยาง
เจ้าก็
โอ้ย
เว้าซะข่อย
มาเด้อขวัญเอ้ยเฮ้อ
โอ้หมัก บักบกบ่โลนนี่
บกบกแม่นบ่หน่วยกลมๆนั่นแหม
หรือว่า
ต้นบกบกแม่นบ่
มันหยัง บ่ฮู้คือกัน
นั่นเนาะค่ะหน่วยกลมๆแสดงว่ามันหล่นใส่หลังคา
เอาคลองหยังเจ๊ต่อยนี่
หืม
เป็นรอยอะไรครับเป็นคลองไปเลย มันเป็นร่อง
เอาเป็นห้อยอีหยัง
เป็นร่องรอยอะไรครับ
อุ้ยเอา คือเป็นทางแบบนี้
แมน
ทางอีหยังคือจังอีหยังเที่ยวนี่ พุ่นเป็นทางไปพุ่นเลยเด้
ไม่รู้นะครับ
เป็นทางไปทางนั้นเลย โอ้
ไม่รู้อะไรนะครับ
แต่ว่าสะอาดเนาะนี่ชาวบ้านเพิ่นมาปัดกวาด นี่หน่วยอันนี้นี่มันโลนลงนี่ นี่มันเป็นบักบกเฮ้ย
เฮ้ยเอ้าพี่ต่อย ยังไม่ได้ไปถึงโน่นเลยนะครับท่านผู้ชม
ฮะ เอา
เรียกว่าปู่ท่านอยากจะให้ ไปจุดธูปจุดเทียนเร็วๆ
โอ้ย
เห็นปะเพิ่นถึงโตออกมาเลยจะต่อยมาหัน โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 แม่นี่ยังอยู่ข้างบนบ่โอ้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 
เฮ้ย มีอะไรอยู่ข้างบน
แม่ยังเข้าตาข่อย อุ้ย ท่านผู้ชม
อุ้ยขนคิงลุกเลยครับท่านผู้ชมเอ้ย
อุ้ย ต้นไม้ต้นนี้เป็นตาย้านแท้
ตายแล้วนะครับท่านผู้ชมไม่ได้มาแต่ก่อนนี่มาเป็นทีมนะครับ
หึ อุ้ย
มาเป็นทีมแต่ว่ามันนี้มากันสองคน
ต้นไม้ต้นนี้เป็นตาย้านคัก
เอ้ย เอ้ย เอาเจ๊ถอยไป
อุ้ยแต่ว่า
นะครับท่านผู้ชมรีบไปเตรียม สิ่งของธูปเทียนกราบไหว้ก่อนนะครับ
ค่ะบ่สั่นกลับไปเนาะค่ะท่านผู้ชม
เพราะว่าได้ยินเสียงโต๊ะลากออกมานะครับว่าปู่อยากให้ ไปเตรียมธูปเทียนกราบไหว้เพื่อนนะครับท่านผู้ชมไปนะครับโอเคนะครับสาธุสาธุสาธุเด้อปู่ครับสวัสดี
ค่ะไปค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
FC อีกรอบนะครับ
สวัสดีทั้งสองช่องเลยนะคะ
ไปนะครับ ครับผมเตรียมธูปเทียนดอกไม้
ไปเนาะค่ะเมื่อกี้เนาะโต๊ะน่ะขยับออกมาเอง
แม่นคล้ายๆกับว่าเพิ่นซื้อว่าให้ฟ้าว
เฮาบ่ได้มาโดน
จุดเทียนบอกกล่าวกัน
เดี๋ยวเตรียมไฟมาพร้อมสองอัน
เดี๋ยวขออนุญาตจุดเทียนก่อนนะครับ โอ้ยสาธุ
สาธุ
วันนี้จะมีสติ
เดี๋ยวนะ เต
นี่ไม่เขย่าอีกแล้วเจ๊ต้อย
รียมของก่อนนะคะเตรียมดอกไม้ก่อน บ่ได้มาโดน แต่ว่ารู้สึกว่าขวดน้ำหลายๆเนาะแสดงว่าไทบ้านชาวบ้านเพิ่นมาบ่
แม่น
มัน แจ้งบ่
อะไรหล่นเพราะว่า ผม ย่านมืดนะครับเดี๋ยวผมดูกล้องก่อนนะครับว่า
โอ้ยแต่ว่า
ผมสว่างได้ไหม
เป็นหยังดอกเป็นขนคิงลุกๆแหม เป็นขนคิงลุกเนาะค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวเตรียมธูปเทียนไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะ แจ้งบ่
มัน สว่างไปกลัว FC จะเลี่ยมตานะครับ
แม่น เหลี่ยมตาแล้วเนาะค่ะนั่น
เดี๋ยวท่านผู้ชมผมไฟ ท่านที่นะครับ
แม่นย่างไปเบิ่งกล้องดู
ขออนุญาตนะครับเพราะว่า เดี๋ยวท่านผู้ชม ตาแต่ว่าผมกับยานพวกมือครับ เอา สว่างไว้ก่อนนะครับ
ค่ะเตรียม น้ำนมขนมมาเนาะค่ะเนาะมื้อนี้
ครับ โอเคนะครับ
ค่ะ บ่เหลี่ยมตาตัว
บ่
แต่ว่าเป็นคนคิงลุกจังใดดอกยายวิน ไปเฮาเตรียมธูปเทียนกราบไหว้เพิ่น
เดี๋ยว ขอเอาเลขธูปไว้ข้างบนก่อนนะครับให้ปู่ เปิดพิจารณาเบิ่งว่าเลขสิเข้าตัวใดให้เพิ่นพิจารณาเบิ่งอยู่เลขธูปอยู่ในกล่อง
ค่ะแต่ว่าหม้องนี้บ่ได้มาโดนแล้วเห็นต้นไม้หม้องนี้เป็นตาย้านเนาะยายวิน แต่ว่ามีอันนี้ขึ้นนี่ นี่
มีเขี้ยเขาเรียก เป็น เอียงก็เป็นเถาวัลย์
เออ
คือดอกไม้ไหมครับผมก็เป็นผู้ข้าวหรืออันไหนประมาณนี้นะครับ
ขึ้น แต่ว่ามีคนจุดธูปปักอยู่นี่อยู่เดะนี่ นี่
อ๋อเคยเบิ่งในช่องบ่าวแพกอยู่บ่าวแพกเพิ่นเอามาเซ่นไหว้บนราง FC ให้มา
อ๋อ
เซ่นไหว้เพราะว่าเบิ่งเขาไปเบิ่งในช่องเพิ่นอยู่ นะครับท่านผู้ชมเพราะว่าผมไม่ได้มาหลายงวดแล้วนะครับตรงนี้นะครับ
เห็นต้นไม้ต้นนี้ขนคิงลุกเลย
ตรงที่ศาลปู่ดอนปู่ตานะครับ วันนี้มาด้วยกัน2ช่องเพื่อจะมาขอโชคลาภนะครับกับปู่ท่านนะครับ
ค่ะ
ของงวดวันที่1สิงหาคมพ.ศ. 2568นะครับท่านผู้ชม
เอ้ยงวดที่แล้วช่องบ่าวแพ็กเข้าอยู่เดะ อยู่ฝา
เพิ่นว่าฝาลอย ที่ไปดูในคลิป
เฮ้ย เสียงหยัง ได้ยินบ่เมื่อกี้
ได้ยิน
ดังออกมาจากนี่ ไปจุดธูปก่อนเด้อบัดทีนี้
ได้ยินเสียงเหมือน เสียงคนแก่นะครับ
แม่น
จุดธูปก่อนนะครับท่านผู้ชมจุดธูปบอกกล่าวท่านก่อนนะครับ
สาธุเด้ออีพ่อใหญ่เจ้าที่
อะไรอ่ะ โอ้ยว่าสิบ่ตื่นบ่ถ่วง
เจ้าที่เจ้าทานลูกหลานมาขอโชคขอลาภก็อย่าตื่นอย่าถ่วงเด้ออีพ่อใหญ่ก็ได้ พระภูมิเจ้าที่เทวดาอารักษ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาอยู่สถานที่ดอนปู่ตานี่ ลูกหลานมาดี ลูกหลานมาบ่ได้ลบหลู่ มาขอเพิ่งบุญบารมีเด้อปู่เอ้ย เฮ้ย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 
นั่นนั่นนั่น
โอ้ยงาไม้
แห้งหล่นดีเด้มีหลังคาบังปูนปกป้องไว้อยู่ที่ต่อย
สาธุสาธุ
สาธุ
ไปไข่ตะบอลนใส่หัวนี่ เห็นบ่นี่
ไปบอกกล่าวท่านไปพร้อมๆกันนะครับ
ค่ะ
สา
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ
สาธุ สาธุ สาธุเด้อปู่ตาผู้ศักดิ์สิทธิ์พร้อมด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เฮ้ยอุ้ยนี่วินแม่หยังคือโลดลงแห้งแท้
งาไหม้บ่เฮ้ยต่อยมันแม่นงาไหม้บ่เฮ้ย
บ่รู้คือกันเอาบอกกล่าวเพิ่น
สาธุด้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ว่าสิบ่ตื่นได้เนี่ย
เจ้าป่าเจ้าเขามื้อนี้ลูกหลานช่องมาวิน channel พร้อมด้วยป้าต๋อย channel ก็ได้เดินทางมาหา มาสักการะกราบไหว้นำดอกไม้ธูปเทียนนำของเซ่นไหว้มาถวายให้กับปู่ตาผู้ศักดิ์สิทธิ์ปู่ตาผู้มีหูแก้วตาทิพย์ปู่ตาผู้มีบุญบารมี ปู่ตาผู้ที่มีความเมตตาดูแลปกปักรักษาชาวบ้านในละแวกนี้ให้อยู่เย็นเป็นสุข ซึ่งเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวบ้านโดยดีตลอดมา มื้อนี้ลูกหลานก็เดินทางมาขอเพิ่งบุญบารมีนำปู่ตาก็ขอได้โปรดอย่าตื่นอย่าถ่วงเด้อปู่เด้อมื้อนี้ลูกหลานมาดีบ่ได้มาลบหลู่และนำของมาเซ่นไหว้และนำธูปเทียนมาสักการะกราบไหว้บูชาเพราะว่าโดยมาโดยศรัทธามาโดยความนอบน้อมสิ่งใด หรือว่าการกระทำอันใดบ่ถือบ่ควรบ่ดีบ่งาม ลูกหลานก็ขอโทษขออภัยก็อย่าถืออย่าซ่าลูกหลานผู้เกิดได้ใหญ่รุ่นมื้อนี้ลูกหลาน ตั้งใจมาหาแนวทางมาขอโชคขอลาภเพื่อเป็นสะพานบุญไปฝากไปตอน FC ผู้กำลังตกระกำลำบากหลายท่านหลายคน โดยสภาวะเศรษฐกิจก็ดี หรือว่าการเงินการทองหนี้สินต่างๆก็ดี ให้เพิ่นได้หลุดพ้น ให้เพิ่นได้โชคได้ลาภมื้อนี้ลูกหลานก็อยากหาแนวทางขอโชคลาภเลขเด็ดโดยการเสี่ยงธูปที่อยู่ในกระปุก ถ้าปู่ เห็นว่าเลขธูปตัวใดที่อยู่ในกระปุก ไปตรงกับเลขท้ายรางวัลที่ 1 ของงวดวันที่ 1 สิงหาคม พ.ศ. 2568 ก็ขอให้ปู่นี่หยิบ หรือว่าให้ลูกหลานนี่หยิบได้เป็นตัวเลข 3 โตวให้ไปตรงกับเลขท้ายตรงๆ ปังๆ โลดเด้อปู่เด้อ สา
สาธุ สาธุ สาธุเด้อปู่ เจ้าที่เจ้าทานเจ้าภูมิเจ้าเน่าเทวดาอารักษ์ลูกหลานมาขอเพิ่งบุญบารมีเด้อปู่เอ้ย ลูกในบ้านหวานในสวนปู่นี่แหละเด้
ไม่รู้เสียงอะไรนะครับเมื่อกี้
อ สาธุ แต่ว่าข้อยได้เห็นอีหยังตกแปลกมาหนีวิน
หืม
เพราะว่าได้ยินอีหยังเสียงแป้งแรงลงมาหนี อยู่นี่เมื่อกี้
โอ้ยเสียวเฮ้ยเฮ้ยเสียงหยังอยู่ได
คือจังอีหยังเฮ้ย
เฮ้ย
คือจังมีหยังอยู่ข้างบนบ่
อ่ะ ว่ามีสติมีสติ
โอ้ย
อธิษฐานเอาเลขธูปน้ำปู
สาธุ หยิบเลย
สาธุ ปูอยู่มาเลยปูเด้อ ออกมาแล้วครับ
ออกมาแล้วนะคะ ตัวนี้ล่ะ3 โตวปู่เพิ่นว่า เลขท้าย3 โตวตรงๆเลยตัวนี้เดี๋ยว
เรียบร้อยจุด
เอาบ่แม่นไฟสิเบิดบ่ตัวนี้ แก๊สสิเบิดตัวนี้ แปลกนี่วิน บ่มีลมแต่ว่ามีงาไม้หักลงมา
แต่ว่าดงนี่แหละยายต่อย แปลกมากๆเลยทั้งที่เห็ดออกแต่ว่าบ่มีคนมาไต่เห็ดบ่มีคนมาหาเห็ด แต่ว่าเขามาหายามเว็นอยู่แต่ว่ากลางคืนบ่มีคนมา แปลกมากนะครับ แปลกมากจริงๆ
เออตรงนี้แหมผู้เฒ่าเพิ่นเว้าแต่ว่าก็บ่อยากเว้ายามคืน
อืม
คันมีหมู่มาหลายๆสิเว้าอยู่
บ่ต้องเว้าไป เจ้าบ่ต้องเว้าไป ข้อยยังขนคิงลุกอยู่เลย
นั่นล่ะคันหมู่มาหลายๆสิเว้าอยู่ สาธุเด้อปู่เอ้ยปู่หยิบออกมาให้ เลขธูปตัวนี้ล่ะ3 ตัว 3เอ้ยโอ้ย ตกใจหมด ว่าสิปักลงมันคือเป็นลมๆสาธุ3 ตัวแล้วเด้อปู่เอ้ยตัวนั้น
เซียมซีเดี๋ยวให้ ยายต่อยเพิ่นเป็นผู้เขย่านะครับ
สาธุสาธุสาธุ มีวินไฟลม
ไฟล่ม
แปลวไฟขึ้นไหม
คุณผู้ชม
สาธุปู่อย่าตื่นอย่าถ่วงลูกหลานเด้อ ลูกหลานมาดีลูกหลานมาขอเพิ่งบุญบารมีเด้อปู่เด้อ
ไฟผมล่มเลยครับว่า
สาธุสาธุสาธุเด้อเจ้าพ่อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ณสถานที่ดอนปู่ตาหม่องนี้ พร้อมทั้งเทวดาอารักษ์ เจ้าป่าเจ้าเขา เจ้าภูมิเจ้าเน่าลูกหลานมาขอโชคขอลาภมาขอเลขเด็ดนำปู่นำศาลดอนปู่ตาหม้องนี้ก็ขอให้หยิบเลขเขย่าที่ลูกหลานสิเขย่าเซียมซีหยิบออกมาสามไม้เด้อปู่เด้อของงวดวันที่1 สิงหา 2568นี่เฮ้ย
เอ้า ผู้ใดมาดีดขาว่างั้นน่ะ
เอาบ่รู้แล้ว อุ้ย
เฮ้ยพวงอะไรอยู่ต่อย
เอายีวิน
พวงอะไรท่านผู้ชม เห็นพวงมาลัยแกว่งอยู่ตรงต้นไม้
บ่ได้สังเกตว่าตอนซี้ให้เบิ่งว่ามีพวงมาลัยบ่อยู่หม้องนี้น่ะ
บ่มีเด้ยายต่อยตอนยายต่อย
บ่มีแม่นบ่
สี่มือไปตอนเขาเปิดกล่องมาบ่มี
หรือว่าตอนที่
พวงมาลัยลอยมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง
อิหยังติ่งอยู่ข้างบนแล้วก็มาอยู่นี่หล่นลงมาอยู่นี่บ่
ไม่แน่ใจเอา
โอ้ย
ฝากไว้เยาเซียมซี่
สาธุ
ถ้าได้ตัวเลขก็จะได้ลากลับเลยนะครับเข้าข้างในได้ตัวหนึ่ง
เอา
ล้วนเจ้าไหม
สองไม้บ่อุ้ย
เห็นไหม
ท่านผู้ชมหล่นมาพร้อมกันสองไม้
ออกมาแล้วนะครับสองไม้ ไม้แรก
เห็นหงบ่น้อนี่เนาะ
หมายเลข9โอ้หมายเลข9
หมายเลข9นะคะ
หมายเลข9นะครับไม่ใช่เลข9เลข9หมายที่2หมายเลข1ครับ9กับ6ตัวเดียวกัน1กับ7พี่น้องกันนะครับท่านผู้ชม
91นะคะ
91นะครับขออีกไม้หนึ่งนะครับ
สาธุเด้อปู่เด้ออีกไม้หนึ่งเด้อสามตัวตรงๆเด้อปู่อุ้ยอุ้ย
ไม่รู้เสียงอะไรเป็นอะไร
มากันนี่ล้น
เซียมซี่กับล้นลงพี่
เอาท่านผู้ชม
เอาเซียมซี่
บอกบกแท้เลย
หมายเลข2ครับหมายที่3นะครับหมายเลข2นะครับ
912
ตามนั้นนะครับ
ค่ะ
สาธุ
สาธุสาธุปู่เพิ่นก็ให้แล้วเนาะค่ะเก็บก่อนเซียมซี่เก็บเลยเดี๋ยวถ้ารอเบิ่งเลขธูปเนาะค่ะเนาะ
นี่ก็โลลงมาหัน
โอ้ยขนคิงข่อยลุกแม่นหน่วยอันนี้แม่นหน่วยบักบกบ่
เมียนผมดูว่าเป็นลูกอะไรกันแน่บอกบกนี่หลีครับท่านผู้ชม
แต่ว่าส่องไฟขึ้นข้างบนเห็นหน่วยดกอยู่มีหน้าล่ะมันมีหน่วยนั่นหน่วยนี่หล่นลงมาอยู่
ก็บ่เอาดอกเบี้ยไต
เอาเลขเอาเลขเอาเลข
มือนี้มาหาโชคลาภน้ำปู
ว่าแต่ว่าขนคิงลุกเลย
สาธุเลขไม่กี่ตัวแล้วครับ
เลขใหม่ได้ตัวหนึ่งแล้วเนาะค่ะเดี๋ยวรอเลขธูปเนาะค่ะเนาะ
เดี๋ยวรอเลขทูบนะครับ
แต่ว่าข่อยเสียวหลัง
เนี่ยเยอะต่อยตรงนี้นะครับ ชาวบ้านบอกว่า
เอาบ่นั้นว่าบ่เว้า
เพิ่น คือเพิ่นศักดิ์สิทธิ์อีหลี ชาวบ้านมาบนบานอันไหนก็ได้ดังใจหลายคนอยู่เด้ ที่ไปสอบไปเรียน ให้สอบติดบางหัน หม่องนี้หรือว่าเรียนหนังสือ ให้ไปต่อบางหันหม่องนี้ ก็ได้ดังใจหมายอันนี้คือชาวบ้านเพิ่นเว้าสู่ฟัง
โอ้
นะครับ
สาธุสาธุ
เพิ่นศักดิ์สิทธิ์อีหลีเด้
มื้อนี้ลูกหลานมาขอเลขเด็ดก็ให้ได้สามตัว
เฮ้ย นั่น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอามันยังยกเทิงแค่ต่อย ไม่มีอะไรนะครับ
หน่วยบักบกเด้หน่วยบักบกโลนเต็มพื้นเลย
คันว่าบกก็บ่เห็น คันว่า
เฮ้ยนั่น
เฮ้ยเอาลงไปอีกแล้ว
นั่นนั่นนั่นแม่นอีหลีท่านผู้ชมโอ๊ยแม่นหยังอยู่นี่ โอ๊ยหมดต้น หน่วยบักบกอีหลีท่านผู้ชม โอ๊ยสาธุสาธุสาธุ
รอเลขธูปนะครับ
บักบก เดี๋ยว
ตอนนี้คือรอเลขธูปอย่างเดียวเลย
ค่ะ
นะครับ สาธุคือใหม่ซาเทนอเลขธูปเอ้ย
ได้สองตัวแล้ว
ได้สองตัวแล้วเห็นเลข มี4มี8แล้วนะครับ ตัวที่สองเลข8
ตาดีบ่น้อนี่เนาะ
เลข8ที่นี่เจ๊ต่อย
แต่ว่ายายวินข่อยเห็นเงาอีหยังอยู่ทางด้านนี้ส่องมึงกันนะโอ้ยสาธุสาธุหม่องนี้ล่ะต้นไม้ต้นนี้ล่ะยายวิน ที่บ่าวแพ้เพิ่นย้านเฮ้ยโอ้ยเป็นหยังว่ามาจับขา นึกว่าอิหยังมาจับขา
หายแล้วพวกอะไรหายแล้ว เอาเมื่อกี้ยังเห็นดิ มึงเลขธูปเจ๊ต่อย
สาธุสาธุต้นไม้หม่องนี้ล่ะบ่าวแพ้เพิ่นบ่กล้ามาใกล้เด้ยายวินโอ้ยขนคิงลุกเลย
อย่าเข้าไปใกล้เด้อ บ่าวแพ็กกับบ่าวเขียด ถือดึงเข้าไปในต้นไม้อย่าเข้าไปใกล้
แต่ว่าเลขธูปไหม้เบิดไป
ลุ้นเลขธูปนะครับยังเลย
เดี๋ยวได้ไปเอากล่องมาให้เบิ่งพร้อมกันโลดปะ
ตัวที่สามยังไม่ขึ้น ตัวที่สามยังไม่ขึ้นเลยนะครับ
ไปเอากล่องมาเบิ่งบ่
แมน ไป เฮ้ยยายต่อยไป
เฮ้ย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 ไม่หยัง
โอ้โห
อุ้ย
เหลืองเหลือง
ว้ายขนคิงลุกเลยเฮ้ยเห็นหยัง
ท่านผู้ชม เห็นผ้าเหลือง เห็นผ้าเหลือง
ผ้าเหลือง
ผ้าเหลือง
โอ้ย จะเว้าขนคิงลุกไรเว้ย
ต่อย ผ้าเหลือง
จะว่าสั่นว่าสี่ถอยยายวิน
ยังแวบไปนี่
เฮ้ย
เฮ้ย
เอา โอ้ยสาธุสาธุสาธุเด้อปู่
คือบ่เห็นแล้ว ไปท่านผู้ชม
เป็นปู่แท้เลย
ไปดูเลขธูปไปดูเลขธูปดีกว่านะครับท่านผู้ชมดูเลขธูปนะครับโอเคครับ
ค่ะไปเนาะค่ะท่านผู้ชมเฮ้ย ค่ะไปเนาะค่ะท่านผู้ชมมาวินแหมจะว่าเห็นอีหยัง
ไปนะครับ จริงๆ
เพิ่นว่าเพิ่นคือผ้าเหลืองเห็นอยู่หม่องใด
นี่อยู่นี่อยู่นี่
อุ้ย
เห็นผ้าเหลืองแวบ
น่ะโอ้ย
หายเข้าไป ในป่าเหมือนที่ต่อย
สาธุสาธุสาธุเด้อปู่ปาดขนคิงลุกเลยท่านผู้ชม
หรือว่าผมเห็นดอกไม้หรือเปล่าสีเหลืองๆแต่ไม่น่าจะใช่ ดอกไม้กับบ่พวกมาไล่กับบ่ไหวติงเลยนะครับท่านผู้ชม
ขนคิงลุกเลยท่านผู้ชม โอ้ยบ่ไหวขนคิงลุกหลาย นี่แหมพุ่นน่ะขนคิงก็ยังลุกบ่เซาเลย เป็นจังไดดอกเป็นหยาบงีบหยาบงีบ นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม เมื่อกี้แหมตอนที่เบิ่งที่แรกบ่มีพวงมาลัยเด้ นี่บ่รู้ว่าเป็นต้นอีหยังเนี่ย
โอ้ย นี่พวงมาลัยเห็นแล้วเจ๊ต่อย ตอนที่เขามาไม่เห็นพวงมาลัยแล้วก็
เออ
อีกช่วงนึงก็เห็น
แต่ว่า
ไม่เห็นอีกตอนนี้เจ๊ต่อยไม่เห็นอีกตอนนี้
คือจังมีหยังแล่นขึ้นต้นไม้ละยายวิน สาธุสาธุสาธุเด้อปู่เอ้ย ลูกหลานมาดีเด้ออีพ่อใหญ่เจ้าที่เจ้าทานก็ได้
เดี๋ยวไปดูเลขธูปเลขธูปน่าจะใหม่เพื่อหรอครับ
นี่เนาะค่ะ
เลขธูปนะครับ
บริเวณรอบๆลูกหลานมาบ่ได้ลบหลู่เด้อปู่เอ้ย
ดูเลขธูปก่อนนะครับเดี๋ยวผมตั้งกล้องเพราะว่ามือผมสั่น
เดี๋ยว เลขธูปใหม่เบิดไป
เลขธูปยังไม่หมดนะครับ มาลุ้นเลขธูปไปด้วยกันว่าตัวที่3นี่จะเป็นเลขอะไร แต่ผมเห็นคล้ายๆตัวเลข เลข9หรือเปล่าท่านผู้ชม9จริงๆครับ เห็นไหมเยต่อย
เห็นอยู่
489นะครับ
โอ้ย อย่าตีงโต๊ะ
เห็นไหมครับ
ค่ะ เลขธูปที่มาขอกับศาลดอนปู่ตานะคะ489
489
489นะคะ 489หรือว่า486
เดี๋ยวครับ ผมประหยัดไฟผมหยัดไฟเบิด
แม่นปิดไว้สักก่อน
ปิดไว้อันนี้นะครับ เปิดไว้อันเดียวก็
ค่ะ
เดี๋ยวกลับบ้าน
ไม่เบิดแล้วเนาะแม่นบ่
ไฟไม่มี
489นะคะ
ไหม้หมดแล้วนะครับ
ค่ะ สำหรับตัวเลขนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับผมตามนั้นนะครับ 489
ค่ะทางช่องก็ มาถ่ายเพื่อเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง
แต่ว่าเจ๊ต่อย จุดทั้งเทิงคล้ายๆเป็น จุดมันคือ
ศูนย์บ่
0ดิ
ค่ะ
หรือจะเป็น0489แต่ที่เห็นชัดเจนมากก็คือ489นะครับ
ค่ะ
ตามนั้นนะครับสำหรับตัวเลขก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม ไปนะครับเดี๋ยวจะได้กราบลาปู่ท่านไปแล้วครับผมเฮียแตกแล้วครับหอนเอาแห้ง ฝนกับตกนะมัน
นี่เพิ่นหยิบไม้อยู่นี่ไป หยิบแล้วมันบ่
หยิบแล้วครับ
แต่ว่าขนคิงลุกเลย ว่าแม่นหยังดอก มาวินว่าเห็นผ้าเหลือง ข่อยก็ได้ยินเสียงอิหยังคือผู้เฒ่าเว้าอยู่ด้านหลัง
แม่น
ฮะ
ผมว่าต้องปังแน่ครับงวดนี้คล้ายๆผ้าเหลืองพระมากเลยครับ เป็นพระธุดงค์หรือเปล่าผมไม่แน่ใจ
สาธุสาธุเด้อปู่เอ้ย ประมาณนี้เนาะค่ะท่านผู้ชม
ไปนะครับท่านผู้ชม
เลขธูปเนาะค่ะเนาะ เลขธูปที่มาจุดขอกับศาลดอนปู่ตา ก็ได้เห็นแล้วเนาะค่ะ
เลขเซียมซี่เลขธูปก็เห็นแล้วเนาะยายต่อย
แม่นค่ะ
ได้
เว้ย
แล้วนะครับสำหรับ
แต่ว่าเว้าแล้วขนคิงข่อยลุกเลย
คลิปนี้นะครับ ของงวดวันที่
ค่ะ
1 สิงหาคม พ.ศ.
เตรียมกระตาเลยแล้ว
2568 ก็ขอให้
เตรียมกระตาเลยท่านผู้ชม
เฮงๆปังๆกันทุกผู้ทุกคนเด้อครับ
เดี๋ยว ออกมาทางนี้ก่อนเด้อบัดทีนี้ เตรียมโตแลนเลย
เจ้าที่แรกนี้
แลนนี่จากมาวินแล้ว
ก็ได้
เออ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยว
ไปนะครับ
ไปเบิ่งกล้องข่อยดีๆก่อนท่านผู้ชมนะ
ก็กราบลาปู่ไปพร้อมกันเลยนะครับ สาธุเด้อปู่ตาดอนปู่ตามณีลูกหลานทั้งสองช่องก็จะได้กราบลาปู่ไปแล้ว
ค่ะ
ก็ขอให้การมาขอโชคลาภงวดนี้คืองวดวันที่ โทรศัพท์
โทรศัพท์ข่อยอยู่รถ
อย่าลืมมาโทรศัพท์มา
ผู้ใดโทรมาเนาะบัดนี้
ก็ขอให้ FC นะครับเฮงๆปังๆกันสุผู้สุคนเด้อปู่เด้อให้เพิ่นได้3โตแตกเปรียงปังแล้วเด้อเลขท้ายรางวัลที่1ของงวดวันที่นี่แหละวันที่1นี่แหละสิงหาคม2568นี่เด้อปู่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับสำหรับทางช่องมาวิน Channel ป้าต๋อย Channel แล้วก็ทีมงานด้วยนะครับ คุณอาร์มคนเดิมน้องน้ำ
ค่ะ
Channel บ่าวแพ็ค Channel แล้วก็พ่อทองแหล่คนเดิมด้วยนะครับ
ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำ
ครับผม
แหน่เด้อค่ะ
ค่อยพบกันคลิปหน้าพีหน้านะครับ
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้และวันนี้นะครับก็กราบลาเลยนะครับโชคดีปังๆสุขุสุขคนครับสวัสดีคร
ค่ะ คั่ะ
บ
สวัสดีค่ะ